ชีวประวัติคติธรรม อมตพจน์ของเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี เสนอ ตอนที่สิบแปดเรื่อง เทศคู่หน้าพระที่นั่ง เมื่อข้าพเจ้าเขียนประวัติสมเด็จพระพุฒาจารย์โต มาได้สิบเจ็ดตอน ก็ได้รับคำติชมจากผู้สนใจกล่าวกับตัวข้าพเจ้าหลายอย่าง เฉพาะคำที่ชมเชยความอุตสาห์ว่าช่างรวบรวมและเรียบเรียงเรื่องของสมเด็จมาลงพิมพ์เพื่อให้เป็นหลักฐานแก่อนุชนรุ่นหลัง จะยกเสียไม่ขอนำมากล่าว จะกล่าวเฉพาะคำที่ติเตียนคัดค้าน คำติเตียนคัดค้านนั้นเป็นเหมือนกำลัง ให้ข้าพเจ้าอุตสาหะใฝ่หาประวัติของสมเด็จมาเสนอแก่บรรดาท่านผู้สนใจทั้งหลายยิ่งขึ้น บางท่าน กล่าวติมาว่า หลักฐานที่ข้าพเจ้านำมาเขียนนั้นเชื่อถือไม่ได้ และไม่มีใครเชื่อถือเช่น เรื่องที่ว่าตระกูลดั้งเดิมของสมเด็จท่าน มีนิวาสถานอยู่กรุงกำแพงเพชร และเรื่องที่ข้าพเจ้าค้านว่าสมเด็จไม่ใช่โอรสของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย โดยอาศัยเหตุผลทางประวัติศาสตร์มาเป็นเครื่องยืนยัน ผู้ติเตียนค้านมาว่าสมเด็จเป็นโอรสของพระพุทธเลิศหล้านภาลัยอย่างแน่นอนและไม่ใช่เป็นชาวกำแพงเพชรเพราะมาเกิดที่ท่าหลวง การที่ข้อสันนิษฐาน และข้อเขียนที่ข้าพเจ้าเรียบเรียงขึ้นได้รับการติเตียนอย่างรุนแรงจากผู้อ่าน ที่ไม่เห็นด้วยดังกล่าวมานี้ข้าพเจ้าเห็นว่าย่อมเป็นเอกสิทธิ์อันชอบธรรมของผู้นั้นเพราะเรื่องของสมเด็จเป็นเรื่องเก่าแก่เนิ่นนานใครๆก็มีสิทธิที่จะสันนิษฐานไปอย่างไรก็ได้ ตามอารมณ์แห่งตน เว้นแต่ข้อสันนิษฐานนั้นจะตั้งอยู่บนรากฐาน ของความยุติธรรม ควรแก่การเชื่อถือหรือไม่เพียงใดนั้นเป็นอีกปัญหาหนึ่งข้าพเจ้ายินดีมากที่มีผู้สนใจในเรื่องของสมเด็จจนถึงกับติชมมาดังกล่าว สำหรับข้อติเตียนอันเป็นส่วนบกพร่องทั้งหลายถ้าแม้จะเกิดขึ้นจริงอย่างว่าข้าพเจ้าขอนอบน้อมรับเอาไว้เป็นความผิดและข้อบกพร่องของข้าพเจ้าแต่ผู้เดียวส่วนที่ควรชมนั้นข้าพเจ้าไม่ขอรับหากขอน้อมยื่นให้แก่บรรดาท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายที่กรุณาเล่าเรื่องให้ข้าพเจ้าฟังเช่น ท่านเจ้าคุณทิพโกษาสอนโลหนัน ท่านเจ้าคุณภัทรมุนี อิน สัตยพร ปเรียนเก้า พระจำนงวินิจฉัย อาราม หิรัญชาติธาดา นายนาวาโท พระพิมลเสนี พร้อมหงสกุล นายเรืออากาศโทผจญ โคจริก ท่าน ตรียมประวาย นายพลตำรวจจัตวา เนื่อง อาคุบุตร นายพันตำรวจตรีสังเผ่าพิมพา หลวงบริบาลบุริพันธ์ คุณแม่นชลานุเคราะห์แห่งกรมประชาสัมพันธ์ และพระเจ้าราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ บรรดาท่านผู้กล่าวพระนามและนามมานี้ ต่างหากควรเป็นผู้ได้รับคำติชมชมเชยจากผู้อ่านทั้งมวล ข้าพเจ้าขอเป็นผู้รวบรวมร้อยกรอง นำมาเสนอท่านทั้งหลายเพียงอย่างเดียวเท่านั้น อันที่จริงเรื่องของสมเด็จเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะท่านเป็นสมณะผู้ทรงคุณวิเศษใครๆก็พากันสนใจจดจำเรื่องของสมเด็จกันไว้มากต่อมาก ด้วยเหตุดังกล่าวมานี้ จึงมีเรื่องของสมเด็จเล่าขานกันอยู่ทุกแห่งทุกหน แต่ละเรื่องล้วนมุ่งเทิดทูนเกียรติคุณของสมเด็จเป็นสารัตถประสงค์สำคัญ ดังนั้นเรื่องของสมเด็จจึงอาจจะซ้ำกันได้บ้าง และในบางเรื่องแต่ละเรื่องก็ใช่ว่าจะมีผู้หนึ่งผู้ใดทราบเฉพาะแต่เพียงผู้เดียว เพราะคุณสมบัติอันวิเศษของสมเด็จนั้น เหมือนกายสิทธิ์เป็นอมตะใครใครจะผูกขาดไว้เป็นของตนเสียคนเดียวหาได้ไม่ คุณของท่านย่อมระบือขจรขจาย ทราบกันไปทั่วทุกแห่งทุกหน ด้วยเหตุดังกล่าวถ้าแม้นเรื่องที่ข้าพเจ้าเขียนขึ้นจากการได้รับฟังคำบอกเล่ามาจากท่านผู้มีเกียรติข้างต้น และจากการค้นคว้าของข้าพเจ้าเองบ้าง จะไปพ้องกับเรื่องของท่านผู้อื่นที่ทราบเรื่องของสมเด็จเป็นอย่างดีแต่ข้าพเจ้าไม่ได้กล่าวนามถึงก็พึงโปรดอภัยแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด เพราะข้าพเจ้าเขียนขึ้นตามคำบอกเล่าของท่านดังกล่าว และจากการค้นคว้าด้วยสติปัญญาอันน้อยของข้าพเจ้าเท่าที่ได้สดับและพบเห็นมาอย่างแท้จริง มิได้มีเจตนาเป็นอย่างอื่นเลย อีกประการหนึ่ง การเขียนประวัติของสมเด็จขึ้นก็ไม่ได้ประสงค์อย่างอื่นนอกจากจะเทิดทูนเกียรติคุณของสมเด็จให้ปรากฏอยู่ชั่วกาลนาน สำหรับจะได้เป็นทิฏฐานุคติแก่เยาวชนรุ่นต่อไปได้ศึกษาไม่ให้เกียรติประวัติของสมเด็จต้องเสื่อมสูญไปเสียซึ่งอาจเป็นได้ถ้าขาดผู้รวบรวมไว้ฉะนั้นถ้าผู้มีเกียรติคนใดได้ทราบเรื่องของสมเด็จเป็นอย่างดี นอกจากที่ข้าพเจ้าได้เขียนไว้แล้วนี้ กรุณาส่งต้นฉบับไปให้ข้าพเจ้าด้วยข้าพเจ้าจะได้นำลงตีพิมพ์ไว้ ในหนังสือพิมพ์ตำรวจให้ปรากฏสืบต่อไป เพราะเรื่องของสมเด็จแต่ละเรื่องควรแก่การศึกษาและควรจดจำไว้เป็นแบบฉบับทุกเรื่อง ขอให้เห็นแก่เกียรติประวัติของสมเด็จจงทั่วกันเถิด ถ้าผู้ใดทราบเรื่องของสมเด็จเป็นอย่างดีแล้วหากอุบเงียบไว้เสียจะเป็นการปิดบังเกียรติคุณของสมเด็จไปโดยไม่เจตนาอย่างน่าเสียดาย ข้าพเจ้าขอทำหน้าที่บรรยายเรื่องสมเด็จเสนอแก่ท่านทั้งหลายสืบไป เรื่องต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ได้รวบรวมและเรียบเรียงขึ้นจากเอกสารของท่านเจ้าคุณทิพโกษา ในแผ่นดินสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัย มีภิกษุสองรูปเข้าแปลพระปริยัติธรรมได้เปรียญเอกรูปหนึ่งชื่อจีอีกรูปหนึ่งชื่อถึก เรียกกันอย่างสามัญในครั้งนั้นว่ามหาจีมหาถึก เฉพาะมหาจีอยู่วัดราชบูรณะ มหาถึกอยู่วัดพระเชตุพน เป็นพระธรรมกถึกเอกเทศดี มีผู้นิยมชมชอบไม่แพ้มหาโต มหาโตก็คือสมเด็จพระพุทธจารย์โตนี่เอง พระมหาทั้งสามองค์นี้เป็นที่โปรดปรานของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยเป็นอันมาก เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบห้า ภายหลังที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัย ทรงสถาปนาสมณศักดิ์ พระพลรัตน์ดอน ขึ้นมาเป็นสมเด็จพระสังฆราชแล้วโปรดเกล้า ให้คิด ราชนามสมณศักดิ์ใหม่อีกสามชื่อ สำหรับพระราชทานแก่พระมหาโตพระมหาจีพระมหาถึก เฉพาะพระมหาโตนั้นไม่ปรารถนายศศักดิ์ไม่ยอมรับฐานานุกรมจึงได้ทูลขอตัวเสียจึงโปรดเกล้าพระราชทานสมณศักดิ์ให้พระมหาจีเป็นพระอมรโมลี ให้พระมหาถึกเป็นพระศรีวิสุทธิวงศ์ ราชทินานามพระอมรโมลีกับพระศรีวิสุทธิวงศ์นี้เป็นนามสมณศักดิ์สำหรับทรงตั้งเฉพาะพระปริญญาที่ทรงพระเมตตาโปรดถือเป็นพระราชประเพณีสืบมาจนเท่าทุกวันนี้ สืบมาเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบหก พระอมรโมลีจีได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระธรรมไตรโลกส่วนพระมหาถึกก็ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระพรหมณี และในพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ พระธรรมไตรโลกเป็นพระพิมลธรรม พระพรหมณีเป็นพระธรรมอุดม พระมหาโตยอมรับฐานานุกรมได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระธรรมกิตติ เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า แต่พระธรรมอุดมถึกบุญน้อยมรณภาพเสียก่อน เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ต่อจากนั้นสืบมาอีกสี่ปีพระพิมลธรรมก็ได้รับสถาปนาสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ส่วนพระธรรมกิตติได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระเทพกวี เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด และเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด พระเทพกวีโต ก็ได้รับสถาปนาสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระพุทธจารย์ ผู้อ่านที่สนใจ ในชีวประวัติของสมเด็จพระพุทธจารย์โต คงจะจำได้ว่า สมเด็จพระพุทธจารย์โตกับสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์จีทั้งสององค์นี้สืบมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ได้เป็นผู้ถวายพระธรรมเทศนาสี่กัน เนื่องในวันบรมราชาภิเษกของรัชกาลที่ห้า คือสมเด็จพระพุทธจารย์โต ถวายเทศนาเรื่องทศพิธราชธรรมกับจักรวรรดิวัตรสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์จีถวายเทศนาเรื่องรัตนสูตรพระศาสนโสพล ถวายเทศนาเรื่องมงคลสูตร สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ ถวายเรื่องพระราชพงศาวดาร น่าเสียดายที่พระธรรมอุดมมหาถึกได้มรณภาพเสียก่อนมิเช่นนั้นก็คงจะได้รับหน้าที่ถวายพระธรรมเทศนา ด้วยอีกองค์หนึ่ง เฉพาะสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์จีนั้น มรณภาพเมื่อปีรากา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก ภายหลังสมเด็จพระพุทธจารย์โตมรณภาพเพียงปีเดียวเท่านั้น เจ้านายพระองค์หนึ่งทรงเมตตาเล่าให้ฟังว่าถึงเรื่องสมเด็จพระพุทธจารย์โตกับพระธรรมอุดมถึกว่า เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า ภายหลังที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จถวงถวันราชสมบัติแล้วโปรดเกล้าให้นิมนต์พระธรรมอุดมถึกกับพระธรรมกิตติโต เข้าไปถวายพระธรรมเทศนาในพระบรมมหาราชวังทั้งนี้เป็นด้วยทรงทราบกิตติศัพท์ในเรื่องเทศอันเลื่องลือของพระราชาคณะทั้งสองนั้นเป็นอย่างดี ครั้งนั้นโปรดเกล้าให้เทศคู่แบบปุจฉาวิสัชนาต่อหน้าที่นั่ง และการเทศคู่นั้น ก็ไม่ทรงกะเกณฑ์ว่าให้เทศเรื่องนั้นเรื่องนี้โปรดเกล้าให้องค์ธรรมกถึกเอกทั้งสองนั้นตกลงกันเอง ในเมื่อได้รับนิมนต์เข้ามายังท้องพระโรง แห่งพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระราชคณะผู้เป็นธรรมกถึกเอกทั้งสององค์ ได้เข้าไปในห้องท้องพระโรงตามเวลาที่นิมนต์ เมื่อทั้งสององค์ได้ขึ้นนั่งธรรมาสน์เรียบร้อยแล้ว สังฆการีก็อาราธนาศีล พระธรรมกิตติอาวุโสกว่าเป็นผู้ถวายศีล ครั้นถวายศีลจบสังฆการีก็อาราธนาธรรม พระธรรมอุดมเป็นผู้ตั้งนโมเดินจุลนียบท ขณะเดินจุลนียบทอยู่นั้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงเรียกธูปเทียนประจำกัณฑ์ จากชาวพนักงานที่ตระเตรียมไว้พร้อมทั้งจุดธูปและติดเทียนประจำกัณฑ์ด้วยเงินจำนวนหนึ่ง เสร็จแล้วทรงตั้งเทียนประจำกัณฑ์ไว้ระหว่างหน้าธรรมาสน์ของพระธรรมกถึกเอกทั้งสององค์ก็พอดีกับพระธรรมอุดมเดินจุลนียบทจบ ขณะที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประทับฟังเทศน์ปุจฉาวิสัชนาพร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์อยู่นั้นพระธรรมอุดมจึงตั้งข้อเสนอถามพระธรรมกิตติว่า วันนี้พระคุณเจ้าจะมีปุจฉาด้วยเรื่องอะไร สำหรับฉลองพระเดชพระคุณพระบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าก็ขอให้กล่าวมาเถิดอาตมาภาพพร้อมแล้วที่จะวิสัชนา แทนที่พระธรรมกิตติจะตั้งปัญหาถามพระธรรมอุดมตามคำเสนอ พระธรรมกิตติกลับกล่าวว่าพระคุณเจ้าเห็นไหมว่าวันนี้สมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้ามีพระมหากรุณาอันใหญ่ทรงติดกัณฑ์เทศพระราชทาน พระราชกุศลแก่เราทั้งสองมีมูลค่าเท่าไหร่ พระธรรมอุดมเฉลยว่าอาตมาภาพไม่ทันสังเกต พระธรรมกิตติกล่าวว่าสลึงเฟืองเที่ยวนะพระคุณเจ้า พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงติดกัณฑ์เทศพระราชทานเพียงสลึงเฟืองจริงๆตามที่พระธรรมกิตติกล่าว การที่ทรงติดกัณฑ์เทศด้วยเงินจำนวนเพียงเท่านั้นไม่มีเหตุเป็นอย่างอื่นนอกจากจะทรงล้อสองพระธรรมกถึกเอกที่ทรงโปรดเมตตาตั้งแต่ครั้งพระองค์ยังทรงผนวดอยู่เท่านั้นเอง อันหนึ่ง การที่ทรงติดเพียงสลึงเฟืองนั้นเป็นปัญหาเงื่อนงำอยู่เรื่องต่อไปนี้จะเฉลยให้ทราบตามลำดับ พระธรรมอุดม เห็นจะทรงติดตามกำลังพระศรัทธาและกระมังพระคุณเจ้า พระธรรมกิตติ พระคุณเจ้าไม่ทราบหรอกหรือว่าเพราะเหตุใดจึงทรงมีพระศรัทธาเพียงสลึงเฟือง พระธรรมอุดม อาตมาภาพไม่ทราบเพราะจิตพระยากำหนดยากแท้พระธรรมกิตติ อ้าวพระคุณเจ้าละก็ทำเป็นไม่ทราบไปได้พระคุณเจ้าหัวล้านอาตมาภาพหัวเหลืองก็หัวละเฟืองสองไผ่อย่างไรล่ะสองหัวก็เป็นสลึงเฟืองพอดี พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อทรงสดับพระธรรมกิตติกล่าวออกมาดังนั้นก็ทรงพระสวนพอพระหฤทัย บรรดาพระบรมวงศานุวงศ์ที่ได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อฟังพระธรรมเทศนาโดยเสด็จอยู่ณที่แห่งนั้นบางคนต้องกลั้นหัวเราะและบางคนยกมือขึ้นป้องปากด้วยคำกล่าวของพระธรรมกิตตินั้นทุกคนและเห็นว่าตรงกับความเป็นจริงเพราะข้อเท็จจริงที่ปรากฏเฉพาะหน้าคือ พระธรรมอุดมศีรษะล้านมากส่วนพระธรรมกิตตินั้น เหลืองเป็นทองทั้งองค์ทั้งนี้เป็นด้วยพระธรรมกิตติชอบทาว่านนางคำทั่วทั้งร่างที่ศีรษะของท่านจึงเหลืองตรงกับคำว่าหัวล้านหัวเหลืองหัวละเฟืองสองไผ่ที่กล่าวกันมาแต่โบราณพอดี การเทศปุจฉาวิสัชนาคราวนี้ทำความสำราญพระราชหฤทัยมาสู่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นอันมากทรงเรียกเงินบำเพ็ญพระราชกุศลท้ายพระที่นั่งพระราชทานติดกันเทศองค์ละห้าสิบบาททันที ครั้นแล้วโปรดเกล้าให้ดำเนินการเทศปุจฉาวิสัชนาต่อไป เจ้านายพระองค์นั้นเมตตาเล่าให้ฟังต่อไปอีกว่า ในครั้งนั้นพระธรรมกถึกเอกทั้งสองรูปได้เทศปุจฉาวิสัชนาโต้ตอบกันเผ็ดร้อนมากเพราะต่างฝ่ายต่างฉลองพระเดชพระคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างเต็มกำลังสติปัญญาถึงกับก่อนจะจบเทศปุจฉาวิสัชนาครั้งนั้นด้วยเรื่องทุกข์ พระธรรมกิตติกล่าวว่าทุกข์เป็นของประจำรูปแม้จะตรัสรู้หรือเป็นองค์อรหันต์ก็ยังไม่พ้นทุกข์ พระธรรมอุดมค้านว่าถ้าเช่นนั้นก็ไม่เป็นอรหันต์เพราะพระอรหันต์เห็นทางดับทุกข์และทำทุกข์ให้ดับได้ พระธรรมกิตติทุกขสัจที่กล่าวนั้นใครๆก็ทราบแต่ทุกข์อีกอย่างหนึ่งคืออาหารอาหาระประเยสิกทุกข์อย่างไรเล่าพระคุณเจ้า พระอรหันต์ขีณาสพทุกองค์ยังเป็นทุกข์เรื่องอาหารเพราะชีวิตยังเป็นอยู่ต้องแสวงหาอาหารมาดำรงชีวิตนี่แหละทุกข์ที่พระอรหันต์ยังดับไม่ได้ พระธรรมอุดม ถ้าอย่างนั้นเข้าใจแล้วแต่อาหารนั้นทำได้อย่างไร พระธรรมกิตติก็ทำด้วยมือนะสิพระคุณเจ้าอาหารก็เหมือนจิตใจถ้าทำจิตใจให้สะอาดก็หวังนิพพานได้อาหารที่ทำสะอาดก็อร่อย พระธรรมอุดม ทำอาหารให้สะอาดทำอย่างไรเล่าพระคุณเจ้า พระธรรมกิตติก็ต้องล้างไม้ล้างมือเสียก่อนทำนะสิ พระธรรมอุดมล้างมือนั้นพอเข้าใจส่วนล้างไม้อาตมาไม่เข้าใจเลยขอให้อธิบาย พระธรรมกิตติล้างไม้ก็คือ ล้างจวักอย่างไรเล่าพระคุณเจ้า ปรากฏว่า เมื่อพระธรรมกถึกทั้งสององค์ได้เทศฉลองพระเดชพระคุณทั้งคดีโลกคดีธรรมจบลงแล้ว เป็นที่ทรงโปรดปรานนักหนาเพราะทั้งพระธรรมอุดมถึกและสมเด็จพระพุทธจารย์โต เป็นพระธรรมกถึกเอกทั้งคู่ไม่ว่าจะรับนิมนต์ไปเทศที่แห่งใดเป็นต้องมีผู้คนแตกตื่นไปฟังกันอย่างล้นหลามทุกครั้งไป มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกลิ้ว สมเด็จพระพุทธจารย์โตมากถึงกับโปรดเกล้าให้เรียกพัดยศคืนทรงรับสั่งว่า ไม่เอาใจใส่ราชการดังจะได้นำมาบรรยายในตอนต่อไป